สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับหลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับนะหุ้นก็ลงนะครับทองคำก็ลงนะครับผ่านมาอาทิตย์นี้นะครับนะเพิ่งเริ่มเปิดวันแรกนะครับนะหุ้นก็ดีดตัวขึ้นมานะครับสูงนะฮะ อย่างในดาวโจนส์นะครับเมื่อวานนี้นะดีดตัวขึ้นมา500กว่าจุดนะครับก็ถือเป็นสัญญาณนะครับเริ่มฟื้นคืนนะที่ผมเคยพูดให้ฟังว่าโดยรวมเนี่ยบริบทนะครับของหุ้นเนี่ย น่าจะยังไปสูงต่อไปนะครับในเดือนนี้และเดือนหน้านะครับนี่คือสิ่งที่ผมคาดการไว้นะเพราะดูที่บริบท เพราะว่าเราดูแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอาทิตย์ที่แล้วนะครับ2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผู้คนก็เล็งกันอยู่นะครับว่าเฟดจะตัดสินใจอย่างไรในการประชุม ของเขานะครับใน 15-16 มิถุนายนเนี่ยนะครับก็เลยมีการนิ่งๆไปนะแต่ว่าพอ มีผลประชุมออกมาชัดเจนนะครับว่าเฟดเนี่ยไม่ทำอะไรยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำแล้วก็ไม่ได้ทำ tapering นะครับในการลดซื้อสินทรัพย์ ทางการเงินต่างๆนะครับทำให้หุ้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ปรับตัวตั้งตัวได้นะครับก็เริ่มนะขึ้นมาสูงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 นะครับก็บวกเหมือนกันนะวันนี้ก็บวกขึ้นไปนะครับ50กว่าจุด นะฮะแล้วผมก็มองว่าในเดือนนี้ นะครับในเดือนนี้และอาจจะเป็นเดือนหน้าด้วยซ้ำไปนะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ผมมองว่าทิศทางหุ้นสหรัฐเนี่ยยังขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าผมดูจากบริบท โดยรวมนะไม่ว่าจะเป็นยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีนะครับแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ด้วยที่ดูเหมือนว่า จะมีเสถียรภาพขึ้นนะครับดูเหมือนนักลงทุนเนี่ยนะครับจะลงทุน กลับไปในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับเพราะเราเห็นยิวของมันนะครับ ตกลงมานะเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าตลาดหุ้นนะครับยังจะคืบคลานสูงขึ้นไป แต่ถามว่าจะคืบคลานสูงขึ้นไปและเป็นไปได้ด้วยว่าอาจจะขึ้นไปในอัตราเร่ง นะครับนับจากนี้ไปนะเราลองดูนะประมาณสัก เดือนหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าบางทีหุ้นของสหรัฐเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะคืบคลานสูงอย่างเดียวนะครับอาจจะคืบคลานสูงไปในอัตราเร่งด้วยเพราะว่าบริบทของ การลงทุนเนี่ยนะครับอย่างยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะครับมันเอื้อให้ตลาดหุ้นมันสูงขึ้นต่อไปนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้ทองคำเนี่ยนะครับอาจจะขึ้นสูงด้วยนะครับด้วยเหตุผลก็คือกระแสเงินเฟ้อยังมีอยู่นะใน 2-3 เดือนนี้ แต่มันจะค่อยๆขึ้นไปนะค่อยๆขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมมองเห็นในขณะนี้ก็คือว่า ตลาดหุ้นเริ่มฟื้น นะครับทองคำอาจจะเริ่มฟื้นกลับขึ้นมานะในช่วงเดือนจากนี้ไปนะครับ เพียงแต่ว่าหุ้นเนี่ยอาจจะขึ้นเร็วกว่าทองคำนะทองคำอาจจะค่อยๆ ไต่ขึ้นนะแต่หุ้นเนี่ยน่าจะขึ้นเร็วนะเพราะบริบทต่างๆเนี่ยนะเอื้อนะครับเอื้อต่อการ ที่ให้หุ้นเนี่ยไปสูงต่อไปนะครับ ราคาทองคำเนี่ยที่แล้วนะครับนะร่วงลงมานะจากระดับ ใช่ไหม 1,900 นะทะลุต่ำลงมากว่า 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์ มาอยู่แถวประมาณสัก 1,770 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับนะเมื่อวานนี้ก็ดีดกลับขึ้นมานะฟื้นกลับขึ้นมาที่ประมาณ 1,785 นะดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับอันนี้คือสัญญาณฟื้น ซึ่งมันไม่มีเหตุผลว่าทำไมราคาทองคำจะต้องต่ำลงไปนะกว่าระดับตรงนี้นะฮะ เพราะว่ากระแสเงินเฟ้อนะยังมาอยู่ แล้วกระแสเงินเฟ้อเนี่ยแน่นอนฮะ ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวหรือถาวรมันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นราคาทองคำมันควรจะทรงอยู่แถวๆนี้ในกรอบเนี่ย ประมาณ 1,750 ถึงประมาณ 1,850 ถึง 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะเท่าที่ผมดูนะฮะมันน่าจะทรงอยู่แถวนี้ เพราะว่ามันจะดูว่าใน3เดือนเนี่ยนะครับไอกระแสเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะจะแรงขึ้นจะถาวรหรือเปล่านะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นการเก็งกำไรนะราคาทองคำนี้ร่วงนะฮวบลงมา จากระดับ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยนะลงมาทีละขั้น นะครับลงมาเพราะว่ามันมีการเก็งกำไรนะเป็นเพราะว่าเมื่อเดือนก่อนนะครับที่ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับที่เป็นตัววัดเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นเร็วในเดือน เมษายนนะครับ มันสูงสุดในรอบ13ปีบ้างนะในรอบ40ปีบ้างนะทำให้นักลงทุนแตกตื่นก็เรียกว่า panic buy นะในเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันขึ้นสูงเนี่ยนะครับก็ธรรมดาเกิดการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับก็ลงมา ซึ่งผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาตรงเนี้ย นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,750 1,800 ถึง 1,900 ดอลลาร์ต่อออนเนี่ยนะครับมันมีสิทธิ์อยู่ในกรอบตรงนี้ครับเพื่อรอดู นะรอดูสัญญาณในช่วง 2-3 เดือนนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าทองคำจะขึ้นมันจะค่อยๆขึ้น นะจาก 1,750 มา 1,800 นะไป 1,850 แล้วก็ไป 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเพื่อรอ นะรอความชัดเจนนะถึงกระแสเงินเฟ้อใน 2-3 เดือนนี้ว่าถัดไปมันจะเป็นแบบไหน นะทั้งขนาดตัวเลขนะครับเงินเฟ้อที่จะพุ่งสูงขึ้นและระยะเวลาที่ยาวนานออกไปนะครับแต่ในระหว่างนี้นะครับนะบริบทก็คือยิวนะเราจะเห็นว่ามัน ค่อนข้างจะอยู่ในกรอบที่ไม่ถึง 1.5% ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งสิ่งนี้มันเอื้อนะครับต่อการลงทุนและการสูงขึ้นไปของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ มันในช่วง1เดือนนี้ผมยังมองเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะขยับสูงขึ้นไป น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่า ถ้าบริบทมันดีมันเอื้อเนี่ยโดยที่ยิวเราดูที่ยิว10 ปีนะครับของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย ถ้ามันตกลงมาเรื่อยๆอาจจะต่ำกว่า 1.4 ลงมาถึง 1.3 1.2% ด้วยซ้ำไป นะเพราะว่ามันจะเป็นบริบทนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นได้ดีขึ้น ขึ้นได้สูงมากขึ้น แล้วก็ขึ้นได้เร็วขึ้นชันขึ้นนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้น มันก็จะเป็นสัญญาณให้เรามองเห็นนะครับถึงฟองสบู่นะอาจจะเป็นระยะสุดท้ายของมันก็ได้นะครับ นะที่มันใกล้จะถึง top ของมันนะ ในขณะที่ Bitcoin นะครับดูสัญญาณการฟื้นยังไม่ปรากฏชัดเจนนะครับ นะราคาจาก1เหรียญ Bitcoin อยู่ที่2ล้านกว่าบาทนะตอนนี้ก็เหลือประมาณ1ล้านบาท นะครับ สัญญาณฟื้นของ Bitcoin ยังไม่ชัดเจนยังไม่เห็นนะครับ จึงไม่ทราบว่านะครับทิศทางมันเนี่ยนะครับผมก็คาดเดายากนะเพราะว่า บิตคอยน์มันถูกเก็งกำไรนะครับในปีที่ผ่านมาสูง นะทำให้ราคามันเคยที่ต่ำกว่า1เหรียญบิตคอยน์ต่ำกว่า1ล้านบาท มันขึ้นไปถึง2ล้านบาท ตอนนี้ก็ลงมา 50% นะครับนะถ้าทั่วไปเราก็เรียกว่ามันเกิดการ crash นะครับทางเทคนิค นะเกิด ตลาดหมีทางเทคนิคนะครับแต่ว่า ก็มีบางท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่นะเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะมันมีความเชื่ออะไรพวกนี้อยู่ข้างหลังเยอะ แต่สัญญาณที่เห็นชัดเจนนะครับนะก็มันยังไม่ฟื้นนะแล้วก็มีการ crash ลงมาแรงนะ 50% ก็ทำให้ต้องใช้เวลาสะสมนิดนึงนะก็เป็นไปได้นะครับที่มันจะขึ้นนะ เพราะอย่างที่บอกนะฮะกลุ่มนักลงทุนที่มีความเชื่อมั่นนะครับใน Bitcoin นะครับก็ยังมีอยู่ นะฮะ ก็อาจจะขึ้นได้เหมือนกันนะครับนะแต่ว่า จะขึ้นมากหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็ไม่กล้าคาดการณ์พยากรณ์ไว้ แต่เมื่อมองพิจารณาโดยรอบนะครับของบริบทการลงทุนนะครับ คือเวลาเราดูนี่ต้องดูตลาดนะข้ามไปข้ามมานะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะตลาดทองคำ ตลาดบิตคอยน์นะครับตลาดพันธบัตรนะเรามองข้ามไปข้ามมาก็สัญญาณของตลาดพันธบัตรเนี่ยดูเหมือนมันจะดีขึ้น เพราะว่ายิวของ10ปีนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันต่ำกว่า 1.5% หลังจากที่มันเคยพุ่งสูงขึ้นไปถึง 1.75% นะครับ เราต้องดูที่การขึ้นของมันนะครับเพราะว่าในรอบ1ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะในช่วงประมาณ9เดือนที่แล้วเนี่ยนะต้องบอกว่ายิวมันพุ่งสูงอย่าง ชัดเจนนะครับกราฟนี่ชัน นะจากระดับที่ 0.5% นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะเมื่อ9เดือนที่แล้วเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปถึง 1.77 1.75% แต่ใน3เดือนที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามันจะมีเสถียรภาพนะดูเหมือนว่ายิวมันถูกควบคุมอยู่ในระดับประมาณสัก 1.5% ถึงแม้บางช่วงอาจจะกระโดดขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าถือว่าอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีทิศทางอย่าลงด้วยซ้ำไป นะจากการที่เราดูจากกราฟนะครับจะเห็นทิศทางทางขวามือเนี่ย ดูเหมือนจะลงด้วยซ้ำไป ก็จะเป็นไปได้ว่าในช่วง 1-2 เดือนนี้นะครับเราจะเห็นยิวอาจจะต่ำกว่า 1.4% กลับมาที่ 1.3% หรือถึง 1.2% นะครับ ก็มีกูรูนักวิเคราะห์นะครับเขาคาดการณ์ไว้เหมือนกันนะครับว่ายิวนะ10 ปีสหรัฐอาจจะกลับมาที่ 1.2% ในขณะที่ตลาดหุ้นของสหรัฐก็จะพุ่งขึ้นเป็นรูปพาราโบลานะครับ ที่จะไปทำ top ในช่วง 1-2 เดือนนี้นะครับ ส่วนดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังจากที่มันอ่อนลงมานะระยะหนึ่งนะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มกลับขึ้นมานะเพราะว่ายิวนะครับของพันธบัตรนะครับมันต่ำลงก็ทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นนะครับกลับเข้าไปลงทุนในตลาดพันธบัตร ก็ทำให้เสถียรภาพของดอลลาร์เนี่ยครับดีขึ้นด้วยนะครับก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวนะครับของดอลลาร์ นะในช่วงประมาณ อาทิตย์ที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้น บริบทต่างๆเหล่านี้นะผมก็เชื่อว่ามันจะหนุนให้ หุ้นสหรัฐนะครับยังพุ่งสูงขึ้นต่อไปไปทำ top ต่อไปนะครับในช่วง 1 เดือนนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำนี้ขยับสูงขึ้นตามด้วยนะแต่ว่าอาจจะสูงช้ากว่านะครับในหุ้น แต่ก็ขยับจาก 1,750 ไป 1,800 1,850 นะครับ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์อยู่ในกรอบประมาณนี้ นะครับเพื่อรอนะครับ test นะรอทดสอบ นะว่ากระแสเงินเฟ้อจะเป็นแบบไหนชั่วคราวถาวร นะครับแล้วก็กระแสเงินเฟ้อนี่ มันจะพุ่งสูงไปถึงระดับตรงไหนนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือบริบทนะที่เอื้อนะครับการขึ้นสูงของหุ้นนะครับแล้วก็ทองคำ นะส่วนบิตคอยน์อะไรประมาณนี้นะครับเราต้องฟังจากกูรูผู้เชี่ยวชาญทีหนึ่งนะเพียงแต่ว่าผมมาชี้ให้เห็นว่ามันยังไม่ฟื้นนะครับ แล้วก็ลงมาแรงนะถึง 50% นะครับก็ขอให้ฟังนะครับพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นในช่วงประมาณ 1 เดือนจากนี้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับก็เน้นย้ำว่าให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ